ไหนพี่ชิวลองพูดดิ
มีอะไรหรอ
อือหือพี่ชิวไปกินรถดูดซ่วมมาแล้วไงเนี่ยโคตรเหม็นเลยอะ
ถามจริงขนาดนั้นเลยเหรอ อิ่มอ่ะกับข้าวร้านนี้อร่อยจริงๆ วันก่อนโคตรสะใจเลยแก้แค้นสำเร็จอ่ะไม่รู้หางอนกันหรือยัง แน่ ดิบมาเลยนะไอตัวเล็ก ไหนดูสิหายโกรธหรือยัง น้อง
มีอะไรพี่ชิวเล่นไหม
สงสัยจะหายโกรธแล้วแฮะเล่นดีเล่นเล่นเล่น ไหนไหนพี่เล่นบ้าง
อืมพี่ชิวกินปากไว้ใช่เรื่องตลกนะเนี่ย
เฮ้ยอะไรปากพี่เหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ
สุดๆนะพี่ชิวเหมือนพี่ชิวไปกินขี้มา
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหพี่ชิว โคตรเหม็นเลย อย่าไปคุยกับใครเขานะแล้วเขาสลบเอา
โอ้สงสัยอะพี่กินหลายอย่างไปหน่อยอะเดี๋ยวพี่ต้องกลับไปแปรงฟันกันละ สงสัยจะกินเยอะไป หืม แปรงฟันเสร็จเดี๋ยวก็หายเหม็นแหละ ฮ่า เราไม่ได้สดชื่นคงไม่เหม็นนั่นแหละ จ้าทำไมอ่ะ
กวาดใบไม้ดิพี่ชิวไม่ช่วยกันเลย
เออนะแล้วห่างงอนพี่ยัง
งอนอะไรอ่ะ
ก็วันก่อนที่พี่เขียนหน้าไง
โหเรื่องแค่นั้นอ่ะจิ๊บจิ๊บน่ะมาเลยมาช่วยกันกวาดเลยเนี่ย เร็ว
อ่าอ่าได้เลยเดี๋ยวพี่ช่วย มาเอามาพี่ช่วย
พี่ชิว ปากเหม็นอะ
เฮ้ยเป็นอะไรพี่อย่าเพิ่งแปรงฟันมาเมื่อกี้เอง
พี่ชิวถามจริงเหอะรถขยะไปคว่ำในปากพี่ชิวมั้ยเนี่ยโคตรเหม็นเลย
เฮ้ยจริงดิแต่เมื่อกี้พี่เพิ่งแปรงฟันมาเองนะ
พี่ชิวกลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลกนะไปคุยกับใครอะเดี๋ยวเขารังเกียจเอานะปากเหม็นนะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ พี่เพิ่งแปรงฟันมาจริงๆ ไม่เชื่อก็ลองดมดิ
หยุดเลยพี่ชิว ถอยห่างอีกนิดนิดนั่นแหละ
อุ้ย พี่ปากเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่แค่นั้นนะพี่ชิว ปากเหม็นสุดๆอะแนะนำนะแต่แปรงฟันใหม่เหอะอืม
เหรอ ได้ได้ได้โหเอาซะพี่ไม่มั่นใจเลย ฝากกวาดต่อให้นะ มันจะเหม็นขนาดนั้นเนี่ย ดูสิทีนะจะเหม็นอยู่ไหม ดูสิจะเหม็นอยู่ไหม หอมละมั่นใจหน่อย ทำเหม็นนะมันจะพูดไงล่ะ เฮ้ยน้ำขิง มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อืมไม่เหม็นแล้วแหละ ไปคุยกับน้ำขิงดีกว่า น้ำขิงทำไมอ่ะหายงอนยัง
งอนแหละพี่ชิว
เอ้า ก็วันก่อนไงที่พี่เขียนหน้าน้ำขิงอ่ะเล่นๆนาไม่โกงเนาะ
กลิ่นอะไรเนี่ยอืมไม่โกรธหรอกว่าแต่กลิ่นอะไรเนี่ยเหม็นอะ ไหนพี่ชิวลองพูดดิ
มีอะไรหรอ
อือหือพี่ชิวไปกินรถดูดซ่วมมาหรือไงเนี่ยโคตรเหม็นเลยอะอืม
ยังเหม็นอยู่อีกเหรอพี่แปรงฟันมาทั้งสองรอบนะรอบที่สองอ่ะพี่จับมาทั้งสองปื้นเลยนะ
อือหือเหม็นขนาดนี้อะทั้งหลอดก็ช่วยไม่ได้หรอกอย่าไปคุยกับใครนะพี่ชิวโคตรเหม็นเลยอะ
ถามจริงขนาดนั้นเลยเหรอ
หยุด เขาว่าเท้าเขาอะยังหอมกระเป๋าพี่ชิวเลยไปไกลๆเลยนะอย่าไปคุยกับคนอื่นเขาล่ะ
รอทาน้ำขิงหอมปากพี่อีกเหรอ โอ้โห ปากพี่เหม็นกว่านี้อีกเหรอโหไม่ไหวแล้วว่ะเดี๋ยวพี่มานะ
แต่ว่าเท้าเราเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ อือหือ
เฮ้ยปากมันเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ เรากินอะไรมาบ้างเนี่ย ส้มตำปูปลาร้าสตอผัดกุ้งน้ำพริกกะปิแล้วก็ ทุเรียน เฮ้ยอนุภาพมันจะแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ครั้งเนี้ย สามปื๊ดถ้ายังเหม็นอยู่อ่ะก็ไม่รู้ละว่าจะว่าไง ครั้งเนี้ยคงไม่เหม็นแล้วแหละไปกันปากชาหมดแล้ว หอมละ อุ้ยแม่ ครั้งเนี้ยไม่เหม็นละ ต้องทดสอบกับแม่ละ
มีอะไรชิว
ทำอะไรแม่
ทำไมต้องปิดปาก
เออน่าทำอะไรอยู่วะ
ดูโทรศัพท์สิแล้วปิดปากทำไมฟังไม่รู้เรื่อง
ก็ได้ เฮ้ยแม่เป็นไรอ่ะ
โหชิว ชิวไปกินอะไรมา ทำไมปากเหม็นแบบเนี้ยโอ้ยแม่ไม่ไหวเลย
อะไรอะแม่ทุกคนก็บอกอย่างนี้หมดเลยอะชิวอะก็แปรงฟันตั้งสามสี่รอบนะรอบนึงก็ไม่ใช่น้อยๆนะตอนนี้ยาสีฟันจะหมดแล้วยังเหม็นอีกเหรอแม่
ชิว คือแบบมันไม่ได้เหม็นธรรมดานะ เหม็นมาก
จริงเหรอแม่แล้วจะทำไงดีอะแปรงฟันไม่รู้กี่รอบเนี่ย
ชิว แม่ว่าชิวอะลองไปแปรงอีกรอบไหมถ้าชิวไปคุยกับใครเขาอะเขารังเกียจนะลูก
จริงเหรอแม่ เริ่มไม่มีความมั่นใจแล้วเนี่ยแม่กล้าคุยกับคนอื่นเหรอเนี่ย
เหรอแปรงหลายรอบแล้วเหรอเอางี้แม่มีวิธีช่วยชิว
เหรอ วิธีแล้วแม่ช่วยชิวหน่อยเถอะชิวจะได้คุยกับคนอื่นได้
ชิววิธีเนี้ยแหละเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว
ถ้าอยู่กับคนอื่นห้ามถอดแมสเด็ดขาด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอืมแค่นี้ก็น่าจะอยู่แล้วแหละสำหรับกินปากพี่ชิวอะ
พี่ชิวจำไว้นะอย่าเอาแมสออกเลยเด็ดขาดเลยนะหนูว่าปากพี่ชิวอะมีปัญหาแหละ
แล้วพี่จะใช้ชีวิตไงชีต้าพูดกันลำบากหายใจก็ไม่ออกกินข้าวก็ยากอีก เอ้า ทำไมทำสายตาเรายิ้มกันแบบเนี้ย มันตลกเหรอ
โอ๊ยคนน่ารักเลยอ่ะ
ของฉันอ่ะ
โดนแกล้ง
โดนแกล้งโดนน้องแกล้งแล้ว
อะไรกันน่ะ โห นี่รวมหัวแกล้งกันหนอ
ใช่พวกเราอะลงหัวแกล้งพี่ชิวไง เอาไงกันดีอะจะแก้แค้นพี่ชิวไงดีวันก่อนอะเล่นซะพวกเราหน้าเละเลย
นั่นน่ะสิดีนะที่ครั้งที่แล้วแม่เซนแรงอ่ะไม่งั้นหน้าแม่ก็เละดูสิแม่มันยังไม่เว้นเลย
ครั้งนี้ต้องชำระ อร่อย
อืมหนูมีวิธีแกล้งพี่ชิวแล้ว
วิธีอะไรหรอชิต้า
วิธีอะไรลูกบอกมาเลย
บอกมาเลยเฮียเอาให้หน้าเหวอไปเลย
เวอร์แน่น้องเดี๋ยวนี่เดี๋ยวว่าแผน อย่าแย่เจ๊
โอเค
เฮ้ยอะไรเนี่ย คืออะไร
เอ้าก็ชิต้ามันบอกหนูมาอย่างเงี้ย
แล้วจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไปไปกันหมดแล้วสมองสมอง
ล้อเล่นน่ะโหแม่นิดหน่อยมามาฟังแผนจริงๆเลย โอเคตามนี้นะทุกคน
อืม
ตามแผนตามแผน ไป
โอ้ นี่รวมหัวแก้แค้นกันหนอ โหเล่นซะยาสีฟันหมดเลยโอ้แสบปากหมดเลยแม่
ขำๆไงลูกชิวใบไม้อะเยอะเลยฝาดให้แม่ด้วยนะ
พี่ชิวฝากกวาดให้หนูด้วยละกัน
เอาไม่ช่วยกันเลย
อ่ะเดี๋ยวเขาช่วย
เออดีช่วย
อ่ะช่วยแค่นี้แหละ
เอา ทุกคนช่วยกวาด
เอากวาดเองดิไปเร็ว
ไม่ช่วยกันเลยได้เลย ครั้งนี้จำไว้เถอะ ครั้งหน้าจะเอาคืนให้สะสมเลย เพื่อนๆครับเพื่อนมาคิดว่าครั้งหน้าผมจะแก้แค้นทุกคนยังไงดีช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เฮ้ย ทำให้ลงคอนะ
Bring me down. This feeling got me flying high as a bird. I may never touch the ground. It may not be my birthday, but I just wanna celebrate.